สวัสดีค่ะสายรุ้งเองค่ะวันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่รอประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพาราระยะที่3หรือว่าเฟสที่3นั่นเองนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางพารานะคะก็มีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรหลายท่านถามไถ่กันเข้ามานะคะว่าเริ่มเมื่อไหร่ตามกำหนดการก็จะเริ่มเดือนนี้ก็คือเดือนตุลาคมนะคะ 2564 นั่นเองซึ่งก็มีการประชุมกันตั้งแต่เดือนก่อนนะคะนางมัลลิกานะคะที่ปรึกษาคณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้เปิดเผยถึงโครงการประกันรายได้พืช 5 ชนิดเหมือนปีที่ผ่านมานะคะวันนี้ก็มาฟังเกี่ยวกับยางพารากันนะคะแต่ว่าตอนนี้บอกไว้ก่อนเลยว่ายังไม่เข้าครม.นะคะแต่ก็มีการผ่านการประชุมของกนย.เรียบร้อยแล้วนะคะในสวนยางพาราซึ่งฝ่ายเลขาธิการนะคะคือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็กำหนดราคาประกันรายได้นะคะไม่เกิน 25 ไร่อายุยาง 7 ปีขึ้นไปเกณฑ์เหมือนเดิมเหมือนทุกปีที่ผ่านมานะคะก็มียางแผ่นดิบน้ำยางสดและก็ยางก้อนถ้วยนั่นเองค่ะสำหรับการจ่ายชดเชยทุกเดือนครบแล้วทั้ง 6 งวดมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการอยู่ที่ 1.83 ล้านรายนะคะอย่างที่ผ่านมา โดยการโอนเงินให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานั่นเองนะคะอยู่ที่ 1.45 ล้านรายจำนวน 7,500 กว่าล้านบาทนะคะที่ผ่านมาสำหรับโครงการประกันรายได้ปี 3 นะคะคณะกรรมการนโยบายยางธรรมชาติก็คือได้กล่าวมาแล้วก็คือกนย.นั่นเองนะคะตั้งแต่วันที่ 15 กันยายน 64 เห็นชอบหลักการเดิมทุกอย่างนะคะวงเงินอยู่ที่ 10,000 ล้านกว่าบาทค่ะก่อนเสนอครม.พิจารณาต่อไปคือตอนนี้ยังไม่เข้าครม.นะคะเป็นการผ่านความเห็นชอบนะคะสำหรับกนย.นั่นเองก็อยากออกมาชี้แจงให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางให้ทราบกันว่ายังไม่เข้าครม.พิจารณาซึ่งจะมีนายกรัฐมนตรีนะคะเป็นประธานในพิธีด้วยดังนั้นจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารารอก่อนสักนิดนะคะ